เหมือนมีคนเอาเชือกมารัดคออย่างเงี้ย หายใจอย่างเงี้ย
เบาหวานความดันไขมันมะเร็ง
อืม
อาชูมา
ก็มาเจอกันตอนดึกๆนะคะทุกคนวันนี้ก็เพิ่งเลิกงานนะคะเรื่องก็คือว่าก่อนหน้านี้นะคะทุกคนจำได้ป่ะว่าปีที่แล้วอ่ะที่ช่วงโควิดระบาดแรกๆนะคะเขามีอาการหายใจไม่ออกหมอก็สรุปว่าเขาเนี่ยเป็นหอบค่ะไม่ได้เป็นโควิดมันเป็นครั้งแรกที่เขาเป็นหอบเลยทุกคนหมอบอกเขามาคำนึงเว้ยทุกคนว่าให้เขาอ่ะสังเกตตัวเองดูว่าเขาอ่ะเป็นหอบช่วงไหนหมอว่ามันต้องเป็นเหตุการณ์ซ้ำๆที่จะทำให้เขาเป็นหอบหายใจไม่ออกเขาก็มาสังเกตตัวเองดูนะคะว่าช่วงนั้นเขาทำอะไรบ้างช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดใช่ปะกักตัวสิ่งที่เขาทำคือซื้ออาหารที่มันแบบว่าสำเร็จรูปมาเก็บไว้ที่บ้านปกติช่วงนั้นที่เขาเป็นอ่ะเขาจะกินชีสนมแฮมที่มีพริกอ่ะบาโลน่าทุกคนพวกอ๋ออาหารเวฟปลากระป๋องอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอาหารที่เขาเคยกินทั้งนั้นเลยทุกคนแต่ไม่ได้กินเป็นประจำทุกวันนะคะแต่หมอก็พูดประมาณว่าอยู่ตรงไหนเป็นที่ที่เดิมหรือเปล่าแล้วหายใจไม่ออกเขาก็เลยไปโฟกัสที่รถค่ะทุกคนเพราะว่าทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์เหมือนมีคนเอาเชือกมารัดคอเขาอะตอนแรกเขารู้สึกว่าเหมือนมีสร้อยอะไรสักอย่างหนึ่งอะรัดคอเขาอยู่อย่างเงี้ย แล้วเขาก็พยายามดึงสร้อยออกปกติจะเป็นสร้อยพระที่เขาใส่ประจำใช่ไหมคะเขาก็จะดึงออกแต่ปรากฏว่ามันไม่มีเว้ยทุกคนเขาก็เลย อ๋ออากาศไม่ดีมีฝุ่นเยอะแน่ๆเขาก็เลยบอกท้าเขาจ่ายเงินเปลี่ยนเครื่องกรองอากาศในรถใหม่ทั้งหมด
ของแอร์
เครื่องกรองแอร์ในรถใหม่ทั้งหมดทุกคนสรุปแล้วไม่หายก็ยังเป็นอยู่อย่างนั้นแหละสุดท้ายก็มามองที่อาหารนะคะช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขาติดบาโลน่ามากเลยทุกคนมันพริกเยอะๆยิ่งพริกเยอะๆเนี่ยเขายิ่งชอบมากเลยทุกเช้าเนี่ยเขาจะกินแบบเข้าไมโครเวฟแล้วก็ใส่ไข่แล้วก็ใส่โบโลน่าลงไปนะคะมันก็จะเป็นแบบโบโลน่าแห้งๆอ่ะทุกคนแล้วแบบแซ่บๆอ่ะกินกับซอสอะไรเงี้ยเขาชอบมากแล้วเขากินทุกวันเลยตลอดมาหลายเดือนเลยทุกคนเขาก็เลยมาสังเกตตัวเองดูวันนี้กินโบโลน่าเปล่าๆสักพักทุกคนเหมือนมีคนเอาเชือกมารัดคออย่างเงี้ย หายใจอย่างเงี้ย หายใจถี่มากหายใจไม่สุดอะหายใจแบบ เงี้ยทุกคนโคตรเหนื่อยเหนื่อยมากยังไม่เชื่อมันต้องเป็นเพราะโบโลน่ามันจะเป็นไปได้ไงมันเป็นแฮมใครมันจะแพ้แฮมบ้าหรือเปล่าไม่เคยเจอคนแพ้แฮมเลยผ่านไป1อาทิตย์ซื้อโบโลน่ามีพริกมาเลยค่ะ เข้าไมโครเวฟปุ๊บ กินตอนเช้าปรากฏว่าตอนเย็นเอาอีกแล้ว เงี้ยหายใจไม่ออกอ่ะทุกคนต้องรีบให้ทัดขับรถกลับมาที่บ้านแล้วมาพ่นยา
ตอนแกหายใจไม่ออก แกก็จะหอบและหายใจไม่ออกไม่มีลมไม่มีกลิ่นออกจากจมูกแกเลยมันผีเข้าเลย <laughs>
<laughs> ข้อเสียของยาพ่นหอบอย่างหนึ่งนะคะทุกคนที่เขาสัมผัสได้เลยคือเขาเหมือน The Flash พอเขาฉีดไปปุ๊บอะเขาทำอะไรเร็วไปหมดเลยหัวใจเขาเต้นแรงมาก ซึ่งเขาก็ได้ค้นพบนะคะว่าเขาอะแพ้ แฮมเขาแพ้โบโลน่าทุกคนที่มันมีพริก ถ้าไม่มีพริกอะเขาไม่แพ้แปลกมากไปตรวจสุขภาพเว้ยเขาก็จะมีให้กรอกนะคะแพ้อะไรบ้างโรคประจำตัวอะไรบ้างเขาก็เขียนไปว่าแพ้โบโลน่าแฮมแล้วเขาก็พูดคำมาหนึ่งว่าแปลกจังแพ้แฮมมีแต่คนเขาแพ้กุ้งแพ้ปูแพ้แป้งสาลีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยตัดสินใจนะคะติดต่อที่เขาแบบว่าเชี่ยวชาญทางด้านการแพ้อาหาร BDMS นะคะทุกคนซึ่งพรุ่งนี้เขาจะต้องไปตรวจเลือดตั้งแต่9โมงเช้านะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่หน้า BDMS Wellness Clinic แล้วนะคะทุกคนเข้าไปหาคุณหมอกันเลยค่ะว่าคนแพ้บาโลน่าแพ้แฮมมันมีด้วยหรอคนอื่นเขาเป็นกันไหมแล้วทำไมเขาถึงแพ้นะคะ ตอนนี้นะคะเรามาหาคุณหมอแล้วแบบว่า แกช่วยสนใจอะไรที่มันต้องโฟกัสหน่อยได้ไหมทุกคนคือแบบนี้เลยเป็นห้องแลบแบบว่าจริงๆเลยนะคะ
เขาจะดูจากผลเลือดแล้วก็ทำให้ตัววิตามินเฉพาะบุคคลตามผลเลือดเลยค่ะตัวเนี้ยก็จะเป็นของใครของมันเลยค่ะ
ทุกคนมันเป็นแบบว่าการทำวิตามินเฉพาะบุคคลเลยนะคะเฮ้ยอยากทำมากเลยค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวไปตรวจแพ้อาหารก่อนนะคะทุกคน
เราต้องทำวิตามินของตัวเองไว้หนึ่ง
เนาะ
เราใช้ชื่อว่าออโตเคออโตเค
ไปแล้ว ถ้าทำอะไรตรงนั้นชูงานศิลปะอะไร นี่ไม่ใช่อิตาลีนะคะเขาแอบแบบว่าสนใจทำวิตามินเฉพาะคนมากๆเลยทุกคนเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะมีประสิทธิภาพกับร่างกายเรามากกว่าวิตามินที่แบบขายทั่วไปนะคะทุกคน
สูงร้อยเท่าไหร่คะ
สูง 164ค่ะ
164หนัก53.8นะคะ
เมื่อวานช่าง151สงสัยเครื่องช่างที่บ้านพัง
น่าจะแบบคนละสเกล
ที่น่าสร้างมาเพื่อที่จะทำให้ไม่เหมือนโรงพยาบาลนะทุกคนอยากให้ดูแบบว่าสบายๆ relax relax อะไรคะ
เครื่องชั่งที่บ้านพังแน่นอน
ทำไมอ่ะ
ว่าจะ63วันนี้
ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยต้องเจาะเลือดทุกคนมันว่าเขาเป็นคนไม่มองเข็ม
ใช่เป็นคนที่ชอบมองเข็ม
ทำไมอ่ะ
เพราะเขาแสดงเก่งมากเลยที่เขาอยู่ช่อง7อ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า ห้องสวยมากเลย
ค่ะเชิญเลยจ้ะ
คุณหมอคะด้วยความที่หนูเป็นคนที่แบบว่า
อืม
สังเกตตัวเองอะค่ะทุกครั้งที่กินโคโรนาที่มันมีพริกอะ
จ้ะ จ้ะ
หนูจะแบบว่าเหมือนมีเชือกมารัดคอแล้วก็หายใจไม่ออกแบบหายใจถี่มากเหมือนมันไม่สุด
อ๋อน้องน้ำหนึ่งมีแค่ตัวเดียวใช่ไหมที่รู้สึก
ใช่ค่ะ
อย่างอื่นไม่มีทะเลนมอะไรอย่างงี้ไม่มีปัญหาเลยมีแค่แฮมตัวเดียว
ไม่ค่ะอร่อย
<laughs> มีสองแบบหลักๆ อย่างแรกนะก็คือแพ้ฉับพลัน
ค่ะ
คือการที่เวลาที่ทานอะไรเข้าไปน้องน้ำหนึ่งทานอะไรเข้าไปเนี่ยมีอาการทันทีหรือว่าอาจจะไม่ได้นานนะตาบวมปากบวมแน่นหน้าอกหรือว่าผื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือการแพ้ฉับพลัน
อ๋อ อืม
แล้วมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นการแพ้แสง
ค่ะ
ซึ่งแพ้แสงเนี่ยหนูอาจจะไม่ได้รู้สึกทันที แต่ว่ามันสะสมสะสมไปเรื่อยๆจนสักระยะค่อยมีอาการ อันนี้คือการแพ้แสงท้องอืดท้องเฟ้อถ่ายไม่ดี
อ๋อ
มีสิวขึ้นมีผื่นขึ้น มีไมเกรนมาปวดหัว ปวดประจำเดือนในผู้หญิงอะไรเงี้ยอันนี้
อืม อ๋ออาหารหมดเลยที่มันส่งผลอืม
ใช่ โดยที่เราไม่รู้ว่าแบบ เอ๊ะ เราทานมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วการที่เราสะสมสะสมมาเรื่อยๆ มันค่อยเกิดอาการขึ้นมา อันนี้คือภูมิแพ้อาหารแฝง
ถ้าสมมติว่าหนูตรวจแล้วแพ้อันเนี้ยคือทั้งชีวิตก็คือกินอันนี้ไม่ได้เลยป่ะคะ
อืม ไม่เกี่ยว ถ้าเกิดว่าแพ้ระดับที่สูงแพ้เยอะหน่อย หนูอาจจะเลี่ยงไปให้ได้สักประมาณ 4-6 เดือนเป็นอย่างน้อย
อ๋อเพื่อไม่ให้มันสะสม
ใช่ หนูอาจจะหยุดไปก่อนในช่วงนี้
อืม
ตีซะว่า 6 เดือนหรือปีหนึ่งหนูตรวจซ้ำอีกที ถ้าเกิดไอตัวที่หนูแพ้เนี่ยมันลดลงมาละ มันหายละ
อืม
หนูก็อาจจะกลับมากินได้ แต่แค่อย่าทานเยอะเท่าเดิม
อ๋อ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะกลับมาแพ้ใหม่อีกรอบ
อ๋อ แล้วตัวโปรแกรมอันเนี้ยค่ะคุณหมอครอบคลุมยังไงบ้างอะ
จ้า มันมีเรื่องอาหารที่เราดูนะคะ 200 กว่าชนิดเลย ซึ่งเราจะใช้การตรวจเลือด เอาเลือดของหนูไปตรวจดูว่ามันมีแอนติบอดีมาต่อต้านไหม
คุณหมอคะแล้วแบบ
จ้าคะ
ตรงนี้ก่อน
อันเนี้ยค่ะเขาแบบแพ้หอยนางรมหนักมาก
จ้า
อาหารเป็นพิษทุกครั้งเลยอะเข้าโรงพยาบาลแล้วอ้วกแบบกินอะไรต่อไม่ได้เลยมันออกมาหมดเลย
โอ้ อันนี้เลี่ยงเลยค่ะ <laughs> เลี่ยงเลยต้องเลี่ยงแล้วมันชัดเจน
อ๋อเรียกเลย ชัดแล้ว
เรื่องหอยนางรมเราอาจจะต้องดูด้วยบางทีมันมีแบบไม่สดมีเชื้อติดเชื้อนู่นนี่อะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้เราเป็นแบบนั้นได้เลี่ยงค่ะ
อืม โอเค ครับ
<laughs> อย่างอื่นไม่มีถ้าอย่างอื่น
ตื่น หนูยังไม่ตื่น หนูยังไม่ตื่น
<laughs> ไม่เป็นไร
เมื่อกี้นะคะคุณหมอบอกว่าเขาอาจจะแพ้สารกันบูดที่อยู่ในอาหารก็ได้ทุกคน
อืม
เดี๋ยวลองตรวจดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างทุกคนตอนนี้ก็จะไปเจาะเลือดแล้วนะคะเขาบอกว่าใช้ไม่เยอะใช้แค่นิดเดียว
นั่งพิงสบายๆได้เลยนะคะ
เกรงค่ะ
กลัวเข็มไหมคะ
ก็ระดับหนึ่งค่ะไม่ค่อยกล้ามองเท่าไหร่เข็มใหญ่ไหมคะ
เป็นไซส์ปกติค่ะ เพราะถ้าใช้เข็มเล็กเกินเดี๋ยวเม็ดเลือดแดงแตกค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บอะค่ะ
ใช้ทั้งหมด3หลอดนะคะ
โห
แต่นิดเดียวค่ะหลอดละ6 ซีซีไม่เยอะ
อ๋อ โอเคค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
เมื่อกี้นะคุณหมอบอกว่าน่าจะประมาณ 10 ถึง 16 วันนะคะ ผลก็จะออกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จริงๆแล้วเนี่ยเขาแพ้อะไรกันแน่นะคะแล้วที่แพ้แฮมเนี่ยแพ้จริงหรือเปล่านะทุกคนหรือว่าไม่ใช่แฮมแต่เป็นตัวอื่นนะคะ มาถึงวันฟังผลแล้วนะคะทุกคนมันวัวนะคะทุกคนว่าคนแพ้แฮมอ่ะมันมีบนโลกด้วยเหรอ
สรุปผลออกมาไม่ได้แพ้อะไรเลย มันโน
ไม่น่าใช่ทุกคนมันต้องแพ้อะไรบ้างดิทุกคนมันหายใจไม่ออกจริงๆอ่ะ
ว่าฉันแพ้สักอย่าง
ทำไมอ่ะ
กินอะไรไปก็อ้วนไปหมดเลย
เออฉันรู้แกแพ้อะไร
แพ้อะไร
แพ้ความสวยของเขา
กินยังไงก็ไม่อ้วน
ฉันรู้แกแพ้อะไร
แพ้อะไร
แพ้ความสวยของเขา แพ้ความสวยของเขา ช็อกเลย
ฉันกล้า
ไม่น่าจริงๆหัวใจแดงหมดป่ะทุกคนเดี๋ยวเราลองฟังผลกันดีกว่าค่ะ
ไปอะไรเขาบอกให้นั่งรอ เขายังไม่ถึงคิว
นั่นแหละ
อันแรกที่ต้องเลี่ยงตัวนี้โปรตีนเคซีน
เคซีนมันคืออะไรเหรอคะคุณหมอ
ใช่เคยได้ยินไหม มันคือโปรตีนที่อยู่ในส่วนใหญ่จะอยู่ในนม
นมวัวเหรอคะ
นมวัวเลี่ยงผลิตภัณฑ์ทั้งหลายที่ทำจากนมวัว นมสัตว์
อืม
กินเลย
ไม่ว่าจะเป็นอ๋อ
ขนม ขนมทั้งนั้น
อ๋อ
ขนมทั้งนั้นเลยใช่เค้ก
อืม
นมเนยชีสพิซซ่าซุปพวกนี้นี่อ่ะ
กินประจำ
กินประจำเลยใช่ไหมชอบใช่ไหม
แล้วถ้าเรากินเข้าไปมันจะเป็นยังไงอ่ะ
มันจะทำให้เขาเรียกว่าลำไส้รั่วหรือลำไส้แปรปรวนทั้งหลายเวลาเราดูดซึมสารอาหารเข้าไปดูดได้ไม่ดีมันไหลออกมาวิตามินเกลือแร่ทั้งหลายในเลือดเราก็จะไม่พอท้องอืดท้องเฟ้อท้องผูกนอนหลับไม่ดีสิวขึ้นตุ่มขึ้นตามตัวผื่นภูมิแพ้ขึ้นพวก
อ๋อ
มีเหตุผลเปล่าที่เขาอึเดือนละครั้งนะ
นี้เป็น หรอคะ
ใช่ ท้องผูกกินอย่างนี้ประจำเปล่า
เป็นคนท้องผูกเหรอ
ท้องผูกใช่ไหม
มันไม่น่าเกี่ยวกับนมใช่ไหมคะเกี่ยวไหมคะ
เกี่ยวนะลองตอนนี้ลองปรับเนี่ยพอเราเห็นผลอย่างนี้นะน้องน้ำหนึ่งลองปรับดูถั่วแดงชอบทานไหม
เกี่ยวเหรอ อืม ชอบทานถั่วแดงอ่ะ
ชอบใช่ไหมเออมันไม่ได้ละมันต้องเลี่ยงละนะคะเราต้องหยุด
อ๋อ มันแพ้หนักเลยนะอยู่ที่ 6เลยอะทุกคน
ใช่ โอ้เค็ม
กินแล้วไดฟูกุ
แต่ละอันคุณหมอมันแบบว่าของโปรด
ที่เขาชอบทั้งนั้นตัวต่อมาตัวนี้กล้วย
ทาน
ก็ทาน
บ่อยนะ
ประจำ
บ่อยเลยอ๋อเลี่ยงไปก่อนเนาะ
อ๋อ ไม่ค่อย
ไม่ค่อยได้ทาน
ไม่ค่อยเหรอ
ซื้อยากหาซื้อยาก
นี่อะไร
<laughs> ไม่มีให้กิน
<laughs> ขิง ทานไหม
ขิงไม่ค่อยชอบกินค่ะใช่ค่ะ
ไม่ค่อยชอบเนาะโอเคได้งั้นสบายละอีกตัวหนึ่งคือ hemp seed hemp กัญชง
อ๋อ
ตอนนี้กำลังฮิตเคยชิมหรือยังตอนนี้ได้ทำไหม
ชิมไปแล้วค่ะ
ชิมไปแล้วโอเค
ติดใจเลย
หลับเลยค่ะ
ติดใจเลยเหรออ๋อเหรอ
เยิ้มเลย
ส่วนกลุ่ม3ก็คือแพ้รองลงมาไม่เยอะเท่าไหร่พวกนี้ก็อาจจะไม่ถึงกับต้องเลี่ยง 100% ขนาดนั้นอาจจะเลี่ยงสัก 80% สัปดาห์หนึ่งอาจจะทานได้สักประมาณครั้ง2ครั้งอะไรประมาณนี้นะคะ
อ๋องาดำ
งาดำชอบไหม
ชอบมากเลยค่ะฮาเซลนัทด้วยทุกคนมีแต่ของโปรด
ชอบมากเลย แล้วก็สับปะรด
หนูจะกินอะไรได้บ้าง
ไม่เยอะไม่เยอะลองเลี่ยงอันนี้ก่อนแล้วเสร็จแล้วถ้าทำได้พอเราเลี่ยงปุ๊บ6เดือนตรวจอันนี้ซ้ำอีกทีบางทีมันลดลงได้นะ
อ๋อ โอเคค่ะ อ๋อ พวกแฮมอะคะคุณหมอที่หนูแบบติด
โอ้ ใช่
มันเกี่ยวไหมคะ
แฮมที่รู้สึกว่าจุกเนี่ย
ใช่ใช่
มันอาจจะ
กินเยอะไปหน่อย
ไม่ใช่
อ๋อ
จริงๆมันอาจจะคนละอย่างแหละอันนี้คือภูมิแพ้อาหารแฝงแต่อันนั้นน่ะน้องน้ำหนึ่งอาจจะต้องลองตรวจภูมิแพ้แบบฉับพลันดูอันที่1 อันที่2ชัดเจนบางทีอาจจะไม่ต้องตรวจเลยก็ได้ชัดเจนว่าพอน้องน้ำหนึ่งทานปุ๊บรู้สึกจุกทุกครั้งเลี่ยงไปเลย
อ๋อ อืม อืม อืม
ไม่ต้องตรวจไม่เป็นไรเลี่ยงไป
อ๋อ ถ้าอยากรู้นี่ต้องไปตรวจภูมิแพ้อาหารแพ้ฉับพลันเหรอคะ
แบบฉับพลันใช่ ตรวจได้ที่นี่ก็ตรวจได้ตรวจได้นะ
ตรวจได้เลยไหมคะ
<laughs> ทำกันตลาด ตรวจได้ยังไงต้องเลี่ยงเพราะว่าพวกนี้มันส่งผลทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวระยะสั้นๆก็ท้องอืดท้องเฟ้อท้องผูกระยะกลางนี่แหละนอนไม่ดีปวดประจำเดือนสิวขึ้นปวดเมื่อยตามตัวออฟฟิศซินโดรมนะคะ
อืม อืม แล้วถ้าระยะยาว
ระยะยาวเราทานอะไรที่มันก่อให้ร่างกายเราอักเสบเข้าไปเรื่อยๆสารอักเสบเยอะเกินไปในร่างกายเบาหวานความดันไขมันมะเร็ง
ทุกคนน่ามาตรวจมากๆเลยนะคะจะได้รู้ว่าร่างกายเราเนี่ยมีอะไรที่มันแบบว่าแพ้เนาะจะได้ป้อง่กันค่ะทุกคนตั้งแต่ต้นเลย
ใช เพราะว่าบางทีพวกนี้เราไม่รู้นะ
ใช่ค่ะ
เราไม่รู้
เพราะหนูก็กินในฟูกุมาตลอด ทุกคนสรุปแล้วนะคะเขาแพ้อาหารที่แบบควรหลีกเลี่ยงจริงๆเนี่ยทั้งหมดก็คือ10กว่าชนิดค่ะทุกคนที่แบบร้ายแรงจริงนะคะก็มีประมาณนี้ค่ะดังนั้นเขาก็เลยต้องงดไปก่อน3เดือนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวไปตรวจซ้ำซึ่งของเขานะคะเขารู้สึกว่ามันไม่ได้เยอะอะไรเลยแต่แค่เป็นของโปรดของเขาก็เลยเซ็งตรงนี้นะคะ
ส่วนใหญ่คนเราจะแพ้สิ่งที่เรากินบ่อยๆหรือเปล่า
เขาว่ามีสิทธิ์
ทุกอย่างนี่คือที่แกกินประจำทุกเกือบทุกอันเลยอะ
ใช่ ใช่ยกเว้นเฮม
หรือว่าจริงๆแล้ว
ไม่ใช่
เคี้ยวเมล็ดเฮม
ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนส่วนอาการที่เขาแพ้แล้วแบบเป็นหอบนะคะทุกคนแบบหายใจไม่ออกเหมือนคนมารัดคอก็คือหมอก็บอกว่าเอ้ย
หมอยำ
หมอบอกว่ามันเป็นได้ทุกคนแต่ว่างดไปเลยนะคะทุกคนโดยที่แบบว่าไม่ต้องมาตรวจ
ไม่ต้องไปตรวจแล้วก็รู้แล้วมันเพราะอะไรก็หยุดไปสิ
ใช่เพราะ ว่าถ้าสมมติว่าลองมาหลายครั้งแล้วมันแพ้ก็ไม่ต้อง
อืม
ตรวจแล้วเพราะว่า ในนี้มันไม่มี <laughs> เขาไปอ่านมานะคะเขาบอกว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาแพ้สารบางอย่างอย่างเช่นพวกแบบสารกันบูดหรือสารอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่มันมีเฉพาะในพวกแบบโบโลน่านะคะทุกคนที่มันมีพริก
อืม หรือจริงๆแล้วคือเจ้ากรรมนายเวร
ทุกครั้งที่กินโบโลน่าเนี่ยนะ
เจ้ากรรมนายเวรแกน่าจะเป็นแฮม
เขาโกรธ ไม่น่าใช่นั่นแหละค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะส่วนทัศน์เนี่ยจริงๆอะแพ้นี่นะทุกคน อะไรนะ แพ้เขา แพ้
บางคนกินยังไงก็ไม่อ้วน
ฉันรู้แกแพ้อะไร
แพ้อะไร
แพ้ความสวยของเขา แพ้เขา
ช็อกช็อกช็อกสอง
เย้ แพ้ความน่ารักของเขา
มันกล้าเล่นครับยิ่งมีความละอายใจตอนพูดไหมฮะลุกขึ้นมา
ล้อเล่นนะทุกคนก็มานี่แหละ
ฉันแพ้หอยนางรมแต่
แพ้หอย
แพ้หอยเลียไม่ได้ทุย
โอ๊ย
เขาว่าจริงๆหอยนางรมอ่ะมันมีเชื้อหนึ่งอยู่แล้วที่แบบว่าเป็นพิษต่อร่างกายคนแต่แค่ว่าบางคนที่กินแล้วไม่เป็นไรเพราะว่าร่างกายมันทนได้แต่คนที่เป็นแบบผมอ่ะคือแบบเหมือนกับว่าร่างกายมันจับเจอว่าเป็นพิษตัวเนี้ย
พันไหนประเทศไหนแกก็เป็นแต่เขาไม่เป็นอะไรเลยค่ะทุกคนแต่เขาเป็นที่โบโลนานะคะทุกคนซึ่งเขาก็งงทุกคนเวลาแบบไปหาหมอแล้วบอกหมอว่าแพ้แฮมแล้วเขาดูงงว่ามีด้วยเหรอแพ้แฮมอ่ะทุกคนเขาก็ไม่รู้ทำหน้ายังไงแต่กินไปแล้วมันแพ้จริงๆอ่ะทุกคน
ใช่ บอกแล้วว่าจริงๆคือเจ้ากรรมนายเวร
สงสัยโกรธฉัน
นั่นดิเป็นคนฝรั่งแน่ๆเลยชื่อบิโลนา
ก็จริงๆสำหรับเขานะคะรู้สึกว่าอันนี้เป็นประโยชน์มากเลยทุกคนถ้าสมมติเรารู้ก่อนว่าร่างกายเรานะคะแพ้อะไร toxic อะไรไม่ต้องกินค่ะทุกคนพยายามลดมันเพราะว่ามันจะส่งผลต่ออนาคตของเรานะคะทุกคนเฮ้ยทุกคนเขารู้มาว่าพวกอาหารแฝงเนี้ยมันดูจากอาการอะดูไม่รู้นะต้องตรวจนะคะทุกคนถึงจะรู้ได้เดี๋ยวอีกไม่นานฉันจะไปตรวจตามแล้วทุกคน เหนื่อยเหนื่อยเลยไม่รู้
ทำไมโดน ผีรัดคอยแล้วเหรอ
ไม่ใช่
นี่เวลาท้าผีมาเยอะด้วยมึง
ค่ะ
เจ้ากรรมนายเวรจะตามมาสักคลิปนึงแต่แกไม่รู้หรือเปล่า
ค่ะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อาจุมาด้วยนะคะแล้วก็อยากให้อาจุมาเนี่ยไปตรวจร่างกายอะไรอีกหรือไปทดลองอะไรอีกนะคะคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะทุกคนเดี๋ยวเขาจะไปลองให้ทุกคนค่ะ
รอทุกคนเนี่ยแกรอเพื่อตัวเองชัดๆ
ไม่ใช่แบบไปลองให้รู้ว่ามันเป็นยังไงไง
อ๋อ เฮ้ยอะไรเนี่ย
วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย
อุ้ย
โห โคตรเนียน ต่อแล้วทำเป็นไม่มองโอ้ยทุเรศไอแมวทุเรศ
ทุกคนคะลืมบอกว่าคอร์สที่เขานะคะไปตรวจมาเนี่ยชื่อว่า Food Intolerance Test นะคะราคา 29,900 บาทนะคะอยากลองนะคะก็ไปได้เลยค่ะที่ BDMS Wellness Clinic นะคะทุกคนไปจัดกันนะคะ
ถ้ามีใครถามมาว่าเบื่อกันบ้างหรือยัง ฉันคงทำได้เพียงแค่ยิ้มบางๆต่อไปเท่านั้น ก็เป็นความลับที่รู้อยู่แค่เราสอง ว่าเธอยังน่ารักไม่ซ้ำเลยสักวัน